ออกกำลังกายเลยเนี่ย
เหรอ ออกกำลังกายให้เหงื่อออกเลยใช่ไหมลูก
Power on.
จะได้แข็งแรงใช่ไหมคะ
Bluetooth mode.
จะได้แข็งแรงใช่ไหมคะ
ไม่พอจิ
หรอ
เนี่ยคืออยู่ข้างนอกเลยจะโตแบบไหน
ฮะ ไหนอะ
อันนี้มานี่
ไปไหนลูก
นี่คือประตู
อ๋อเปิดประตูหนูจะออกไปข้างนอกเหรอ
อะไรแต่ก็ข้างนอก
อุ้ยระวังน้ำนะพี่พลอยลุงเพชรเร็วๆมารองเท้าจะเปียกนะคะ ฮึด ทีนี้โชคดีที่ฝนไม่ตกตอนนี้นะคะ ฝนตกทั้งวันเลยแต่เปียกโอ้โห น้องเพชรเก่งมาก ดูลูกนี้ หนูก็ยอมน้องสิลูกหนูก็ให้น้องสิลูก ถ้าเขาจะตีแบบอย่างนั้นน่ะตีอย่างนั้นน่ะ ดูมือเขาทำสิ โอเค ตั้งมือตั้งมือลูกตั้งมือดูมือพี่น้องเพชรน้องพลอย <laughs> ดูเพชรทำ <laughs> ดูเพชรเอาหนึ่งสอง โอ้ย <laughs> เดี๋ยวอีกเอาอีกเอาหนึ่งสอง เก่งมาก <laughs> เอ้ย ตรงเส้นขาวเนี่ยตรงเส้นขาวจ้า โอ้อะไรนะลูก โอ้อุ้มก็ได้ค่ะหนูต้องอย่างเนี้ย เอานะ เก่งมาก นะ ตีบ้างเอาน้องเพชรเอาพลอยบ้าง พลอยโยนมาให้ยาย ตียังไงเนาะข้างล่างนี่เนาะดูนะ ดูนะยายจะทำนะ หนึ่ง สอง สามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10หนึ่งพลอย พลอยเอาเลยพลอยเรือมือ พลอย โอ้ช่วยด้วยเป็นไรลูกล้มเหรอ โอ้ขอโทษค่ะ ล้มเหรอคะ 1 2 3 4 5 6พี่บีมรับนะ พี่บีมรับนะ บีมรับนะ ไปพี่บีม แบบไหนบีม ไหนนกที่ไหนลูก ขออนุญาตนะคะที่ต้องใช้เท้านะคะเพราะว่ามันลูกมันมา
2 3 4 5 6 7
อะไรลูก มาวิ่งรอบนี่นี่นี่นู้นเห็นสีขาวไหม อันนี้สีดำอันนี้สีขาววิ่งรอบสีขาวกันเร็ว มา ห้ามออกจากตรงสีขาวนะ ยายจะพาวิ่งอ่ะตามยายมาอ่ะ ตามกัน ไปไหน มานี่มานี่มานี่เส้นสีขาวนี่ อ่ะหนึ่งรอบแล้ว อ่ะสอง รอบแล้ว
Bluetooth connected.
สองรอบแล้ว พี่พลอยเก่งมากสองรอบแล้ว สามรอบแล้ว สามรอบแล้ว โอ้ยสามแล้วสามแล้ว อยู่เส้นสีขาวนะลูกนะ น้องพลอยอยู่สีขาวนะ สีขาวพี่พลอยเหนื่อยยัง ยายเหนื่อยแล้ว ยายเหนื่อยแล้ว สี่รอบ โอ๊ย เก่งมากเลยลูกเก่งมากเลย ทำไมอะลูก นิวเบอร์ อยู่ไหน อ๋อตรงไหนลูก อ๋อเหรอ ตรงนี้นะถ่ายรูปเหรอ ไหน อ๋อ ดินตรงนี้เหรอ อุ้ยดินทราย เล่นไม่ได้
โอ้โหตาด้วย ออก โอ้หนูก็เลี้ยวออกหัวรู้เลี้ยวออกอย่างนี้ว่า เอาออก คนไป เดี๋ยวเพชรมันจะตกถนนเดี๋ยว
เลี้ยวตามที่ขาวขาว ขาวเห็นไหมเนี่ยเอาเพชรตามนี่เลย ตามเลยตาม เพชรดูถนนด้วย เพชรดูถนนด้วยลูก เพชรดูถนนด้วย
เพชรตกน้ำพี่เพชร
เพชรเลี้ยวกลับมาเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว โอ้ยเพชรเลี้ยวหน่อย น้องเพชร น้องเพชรจะไปตกน้ำแล้วลงมาตรงนี้เนี่ย ดูเลี้ยวหน่อย ตกตกตก โอ้
เมืองไรเพิ่น
ยโซเฟอร์
เมืองไรเพิ่นเด้อเมืองไรเพิ่น
เออโซเฟอร์มึงจะเต้นแม่ก็เบิ่งหนทางแม่มึงดูเอา อุ้ยตกซะเนาะ เอ้ยว่าโอ้ยวัดโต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 เนี่ยวัดโตเนี่ย น้องพลอยลงก่อน
ให้พี่พลอยครับให้พี่พลอยครับพี่พลอยครับจริง
พลอยขับไหม สลับกันขับไหม น้องเพชร น้องเพชรลงมาพี่พลอยขึ้นอ่ะ เอ๊ พี่พลอยอ่ะดูถนนนะลูกนะ เหยียบ เดี๋ยวอย่าให้มันไปเหยียบหญ้านะ หนูต้องให้อยู่บริเวณตรงเนี้ย หรอ พ่อใส่ชุดตรงไหน หนูต้องไปเอาชุดว่ายน้ำมาก่อนค่ะ
โอเคไปเราเป็นงูไว้นะ
โอ้รอแป๊บรอแป๊บเขาบอกไหนไหนอยู่ในกระเป๋าตรงนี้นะ ไปเอากระเป๋าก่อนไปเอาชุดมานี่กระเป๋าอยู่ตรงนี้มาเปลี่ยนชุดก่อน พี่วิวดูสิ ให้พี่วิวดูสิให้พี่วิวดูสิ
นี่นาย
นี่นายเนี่ย
ไม่ใช่มั้ง
ใส่ชุดไหนใส่ชุด
พ่อ
ใส่ชุดไหนชุดไหน
เจ
อ๋อ ของเพชร
เพชร
เออ เอ๊ะไหนของหนูอยู่ไหนล่ะลูก
นี่ของพลอย
นี่ของพลอยแล้วนี่ของเพชรอยู่ไหน
นี่ของเพชร
นี่ของเพชร
ของพลอย
อันนี้ของยายเหรอ
ไม่ใช่ นี่จะแต่นะไม่ใช่ แต่หน้าตูนมองนี่เขาไปใหญ่ชุด
เหรอ โอ้ของยายต้องเป็นผ้าถุงใช่ไหม โอเค หนูจะเล่นน้ำใช่ไหม
เล่นน้ำ
หนูจะเปลี่ยนชุดใช่ไหม โอเคได้ โอ้โห แม่แอล <laughs> แอลใส่เสื้อลายดอกเลย
นี่ของแม่คุณ
ใช้เครื่องดูดฝุ่น หนูจะใส่ชุดไหน
ใส่ชุดเหรอ
เอาผ้าขนหนูของน้องคนละผืน แล้วก็เอา
ใส่ด้วยกันเลย
เอาผ้าถุงยายมาผืนหนึ่ง ผ้าถุงยายอยู่ในเนี้ย เอามาให้ยายใส่ แล้วก็เอาของหนูอ่ะ เกงขาสั้นกับผ้าขนหนู เพราะมันถ้าเปียกมันเข้าบ้านไม่ได้ มันต้องให้นั้นก่อน แล้วมันจะโดนน้ำลูก มันจะโดนน้ำก่อน มาทางนี้ก่อน มาทางนี้ก่อน หนูสัญญา ว่าหนูจะเล่นน้ำ หนูจะไม่ดื้อ
ไม่ดื้อ
หนูจะน่ารัก หนู ฮะ
นางเงือกด้วย
อุ้ยนางเงือกด้วย
นางเงือกด้วย
เออ นางเงือกด้วย